สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ Boy Photo Trick นะครับ ต้องบอกว่าเซตนี้นะฮะเรามาติดตั้งให้ลูกค้าประจำอีกหนึ่งเซตนะครับ ซึ่งเป็นเซตที่ เจ็ด แล้วนะครับ เซตนี้เนี่ยเราใช้เป็นกล้อง Canon อี โอ เอส อาร์ ห้าสิบ นะครับ แล้วก็อุปกรณ์ครบเซตเลยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาอธิบายให้ฟังนะฮะว่าทำไมต้องใช้เป็นชุดเซตของ Canon อาร์ ห้าสิบ นะฮะ และก็บอกเคล็ดลับพิเศษด้วยนะฮะว่าทำไมต้องเป็นกล้องรุ่นนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันนะครับ แล้วก็ถ้าใครนะครับที่สนใจบริการเซตไลฟ์นอกสถานที่แบบนี้นะครับ ผมยกอุปกรณ์นะฮะครบเซตเลยนะครับ ไปติดตั้งให้ถึงที่บ้านนะครับ ทั่วประเทศ เพราะนั้นถ้าใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถทักมาที่เพจนะครับ หรือว่าโทรมาที่เบอร์ผมกันเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกัน ต้องบอกว่าตัวกล้องนะครับที่เราใช้เซตนี้นะจะเป็นตัว Canon อาร์ ห้าสิบ นะครับ แล้วก็เลนส์ที่ใช้เนี่ยจะเป็นเลนส์ สิบแปด สี่สิบห้า มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าตัว Canon เองเนี่ยตัว อาร์ ห้าสิบ เนี่ยที่ผมชอบเลยนะฮะหลักๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ครับ อันดับแรกนะฮะที่ผมชอบกล้องรุ่นนี้มากนะครับ คือเป็นระบบทัชสกรีน ค่อนข้างที่จะเร็วนะฮะเนี่ยเห็นไหมก็กดกดแล้วคือมันค่อนข้างที่จะ active การทำงานเลยนะครับ อันนี้คือง่ายมากนะครับสองก็คือว่าตัวกล้องของ Canon เองเนี่ยเวลาที่เราใช้งานนะครับ อันนี้คือเคล็ดลับพิเศษเลยนะต้องบอกก่อนนะครับว่าเขาจะมีในเรื่องของ Picture Style นะครับ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ แปด อันนี้นะฮะแล้วก็ยังมีตัว Picture Style เนี่ยที่ ผมเองเนี่ยโหลดเพิ่มเข้ามาอีกนะครับ และ Custom เองได้ด้วยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะเลยนะครับ ที่มีเฉพาะที่ผมไปติดตั้งให้เท่านั้น นั่นก็คือตัว Picture Style ที่ Canon เองเนี่ยสามารถดาวน์โหลดเข้ามาในกล้องได้อีก สาม รูปแบบ ซึ่งต้องบอกว่าในราคาเท่านี้ยังไม่มีกล้องรุ่นไหนเลยนะครับ อันนี้คือต้องบอกว่าเป็นข้อดีของกล้องรุ่นนี้เลยนะครับ ข้อดีอีกอันนึงนะครับ นั่นก็คือตัวกล้อง Canon เนี่ยเวลาที่เราใช้ไลฟ์นะครับ ตัว พอร์ตการใช้งานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ หรือว่าพอร์ต ยู เอส บี ซี เนี่ยเขาจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของหน้าจอนะครับ ซึ่งข้อดีคืออะไร เวลาที่เราไลฟ์เนี่ยเห็นไหมครับ เราจะเห็นหน้าจอตรงนี้ได้เต็มเลย ซึ่งจะไม่มีสายอะไรมาระยงระยางให้บังหน้าจอเวลาไลฟ์นะฮะ ซึ่งเหมาะสำหรับบางคนที่ใช้หน้าจอเป็นหลักนะครับ แต่ถ้าบางคนอยากดูใหญ่ขึ้นนะอาจจะซื้อจอมาเพิ่มนะเพื่อที่จะดูตัวเองได้ใหญ่กว่านี้นะครับ แต่ข้อดีของเขาคือสายเห็นไหมฮะ เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยจะไม่มาบังหน้าจอตรงนี้ ซึ่งผมมองว่าเป็นข้อดีมากๆนะครับสำหรับการใช้งานแบบนี้เลยนะครับ เข้าไปที่เมนูนะครับ แล้วก็ตัวโฟกัสของ Canon เองเนี่ยเขาสามารถตั้งได้นะครับว่า จะให้ speed ตรงนี้เนี่ยเร็วไหมนะครับ ซึ่งสามารถตั้งให้มันเร็วขึ้นได้อ่าอันนี้คือเหมาะสำหรับสินค้าชิ้นเล็กๆนะครับ หรือว่าสินค้าที่เป็น กำไลนะครับ หรือว่าเป็นแหวนเล็กๆเนี่ยสามารถตั้งโฟกัสตรงนี้ให้เร็วขึ้นได้นะครับ ก็ต้องบอกว่าใน range ราคานี้ น้อยนะฮะที่จะมีฟังก์ชันแบบนี้ให้ในกล้องเลยนะครับผม อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีอีกหนึ่งข้อนะครับที่นิยมนะครับผม โอเคครับ แล้วก็ต้องบอกว่าตัวโปรแกรมตรงนี้นะครับ ก่อนที่เราจะ Input เข้าไปนะครับ นี่คือการตั้งค่าเพื่อให้ได้ หนึ่งพันแปดสิบ พี ตลอดเฟรมนะครับ หรือว่าเวลาเราย้อนดูข้างตอนย้อนดูเนี่ยก็ยังได้ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ นี่ก็คือวิธีการนะครับ กดเข้าไปที่ตรงนี้ครับ แล้วเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เป็น Custom ซึ่งปกติแล้วเนี่ยจะเป็น Default แบบนี้นะครับ เราเปลี่ยนตรงนี้เป็น Custom แล้วก็เลือกความละเอียดเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ นะครับ แล้วก็ที่ หกสิบ ตรงนี้เลยนะฮะ แล้วก็กดโอเค ความละเอียดที่อยู่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เนี่ย เวลาเรา live stream ไปแล้วนะครับ ใน Facebook เนี่ย ตอนที่จบไลฟ์แล้ว แล้วเราก็ไปย้อนดูทีหลัง ความละเอียดเขาก็ยังให้ หนึ่งพันแปดสิบ อยู่นะครับ อันนี้เป็นต้องบอกว่าเป็นการตั้งค่าที่ลึกนิดนึงนะฮะ แต่ว่าก็จะมาสอนเฉพาะในหน้างานเท่านั้นนะครับผม ก็ต้องบอกว่าเรามาติดตั้งให้เป็นชุดที่เจ็ดแล้วนะครับสำหรับลูกค้าประจำนะครับ แล้วก็จะมีแผนขยายไปอีกนะฮะ ต้องบอกว่าการไลฟ์แบบนี้เนี่ยก็จะมีการเติบโตค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วก็ผมเองเนี่ยโชคดีที่ได้ลูกค้าประจำที่ให้คำปรึกษา แล้วก็เรามาติดตั้งระบบแบบนี้ด้วยนะครับ เพราะนั้นถ้าใครนะครับที่สนใจติดตั้งระบบเซตไลฟ์นะฮะด้วยกล้องนะครับ เพื่อให้ได้ภาพคมชัดนะครับ คุณภาพสูง แล้วก็ผมเองเนี่ยก็จะไปสอนนะครับการใช้งานให้ทั้งหมดเลยนะฮะตั้งแต่ติดตั้งอุปกรณ์ สอนการใช้โปรแกรม การปรับแสง การปรับสีนะครับ รวมถึงบริการหลังการขายด้วยนะครับ ทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะฮะก็จะทิ้งเบอร์โทร ไลน์ แอดนะครับ ก็ถ้าด่วนโทรมาได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่สนใจเซตไลฟ์นอกสถานที่ทั่วประเทศแบบนี้นะครับ ทักมาที่เพจของ Boy Photo Trick ได้เลยนะครับ